ครั้งแรกครับใน Roblox ครับที่จะมีการจัดคอนเสิร์ตนะครับจากศิลปินครับเกาหลี และเป็นศิลปินครับบอยแบนด์ด้วยที่หลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับ หรือบางคนอาจจะไม่รู้จักในคลิปนี้ครับคุณจะได้รู้จักแล้วนะครับกับวงนี้ นั่นก็คือวงอย่าง NCT หนึ่งสองเจ็ด ครับที่จะมาจัดคอนเสิร์ตใน Roblox นะครับ ถ้าใครจำได้ครั้งล่าสุดนะครับ คลิปก่อนเนี่ยผมทำคลิปสอนเก็บไอเทมฟรีไปใน map ของ NCT หนึ่งสองเจ็ด World นะครับที่มันจะมี สอง ชิ้นให้เก็บนะครับ แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดนะครับ มันโดนลบแบบไปหนึ่งอัน เหลือสองชิ้นที่จะมาเพิ่มนะครับ ไม่ทราบว่าจะเป็นไอเทมไหนนะครับ ต้องรอดูนะครับใน map นี้นะ ซึ่ง map นี้ก็มีการจัดกิจกรรม crossover ครับกับ map ห้า map อย่างเช่น Noob Train Ballroom Blade Quest Theme Park Highland แล้วก็ Boxing Simulator นะครับที่มีกิจกรรมแจกนะครับ เป็นเรียกว่าโปสการ์ดหรือ photocard นี่แหละของศิลปินนะครับ วงนี้นะครับเรียกได้ว่าใครสนใจเนี่ยเก็บกันได้นะครับ ซึ่งไม่ทราบว่าจะมีผลเกี่ยวกับไอเทมฟรีไหมนะครับ ซึ่งทาง Twitter ครับของวงนี้ครับ จริงๆเนี่ยเขาก็ปล่อยวันที่จัดคอนเสิร์ตมาตั้งแต่เมื่อวานนะนะคุณผู้ชมครับในครั้งก่อน แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ดูคลิปตรงนี้ครับ เพราะว่ามันไม่ปรากฏครับในตัวเกม ซึ่งคือคลิปนี้ครับ นี่เดี๋ยวดูเลยดีกว่า
데이를 맞이하여 둘, 셋! 안녕하세요, 엔시티입니다. 저희가 이번 일월십일 데이를 맞이하여 아주 특별한 이벤트를 준비했습니다.
네, 로블록스에서 메타버스 버추얼 콘서트를
อันนี้ผมแปลไม่ออกนะครับ เป็นภาษาเกาหลี
콘서트 외에도 일월 십칠일부터 로블록스의 저희 영웅, 스티커, 질주 앨범을 모티브로 한 엔시티 일이칠 월드도 만나볼 수 있으니 많은 기대 부탁드립니다.
เรียนไม่พอ ไม่ทราบ จริงๆ นี่ครับ ทักทายนะครับ สวัสดีทุกคน นี่ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราเนี่ยใน Roblox โดยจัดครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มกราคมนี้ เป็นวันของ NCT หนึ่งสองเจ็ด Day ด้วย
그리고 곧 출시되는 저희 에이오도 로블록스에서 만날 수 있습니다. 그럼 로블록스에서 만나요.
เนี่ยครับ ก็จัดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มกราคม นี่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม โฟร์ พี เอ็ม พี ที จริงๆไอ้ตรงเนี้ยหลายคนอาจสับสนนะครับ เพราะว่าไอ้วันที่เขาเขียนในตัวทวิตเนี้ยมันเขียนวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด จริงๆไม่ใช่นะครับ เขาจัด ยี่สิบเจ็ด แต่ว่าผมเดาว่าทวิตเนี่ยเขาน่าจะ error เขาไปเขียนผิดวันนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งในเกมเนี่ยก็มีเขาดาวนะครับอยู่นะคุณผู้ชมนี่ มาตรงนี้ มาดูในเกมเลย โดยในเกมครับ มันจะมีเขาดาวนะครับ อยู่ตรงนี้นี่ ใจกลางแมป นี่ครับ Event Coming Soon โดยจัดครับสัปดาห์หน้า ที่ผมนับวันได้นะครับ มันจะตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พอดีเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าเป็นเวลา เจ็ดโมงเช้า ซึ่งหลายคนที่กลัวว่าเฮ้ยพี่ผมตื่นไม่ทันแน่นอน ก็เดาว่าน่าจะมี rerun คอนเสิร์ตนะครับ เป็นชั่วโมงเหมือนครั้งก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ Roblox ช่วงนี้เขาใจดีนะครับ แต่คอนเสิร์ตถี่นะครับ ก็เชื่อว่าทีมงานดูบิดที่ทำอีเวนต์นี้เนี่ย น่าจะมีเขาเรียกว่า rerun โชว์ให้ดูนะครับ เนื่องจากว่าบางคนเนี่ย ตื่นไม่ทันจริงๆ แล้วก็ time zone เนี่ยไม่ตรงกันด้วยครับ เพราะว่ามันเป็น time zone ครับของเกาหลี ซึ่ง มันจะต่างครับจากครั้งก่อนที่ Roblox เนี่ยจะจัดนะครับตาม time zone ของฝรั่งเป๊ะๆนะครับ จริงๆเวลาก็ไม่ต่างกันเวอร์นะ เพราะว่าต่างกันแค่วันครับที่มันไล่เลี่ยกัน แต่ว่าไอ้เวลาเนี่ยเหมือนเดิมคือเจ็ดโมงเช้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับหลายคนที่สนใจก็ดูได้นะครับในคอนเสิร์ตนี้ เชื่อว่าน่าจะเป็นแบบ motion capture เป็นตัวละครสามมิติ เพราะว่าในเกมตอนนี้นะครับเรามีนี่ละเนี่ยเป็นตัวละครอาร์โทนะครับของศิลปินนะครับ ที่อยู่ในเกมตามฉาก ซึ่งก็เดาว่า Roblox น่าจะไม่ต้มเราเนาะโดยที่เอาแบบว่า เป็นตัวละครแล้วก็กลายเป็นดูจอแทนนะครับ หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะ ซึ่งคอนเสิร์ตเนี้ย ผมไม่ทราบว่ามันจะดีหรือแย่นะครับ เพราะว่าคอนเสิร์ตจากดูบิดเนี่ยครั้งล่าสุดก็นู่นนะครับของ Charli เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ที่มันก็ดีนะแต่แห้วไปหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าหลายคนไม่ค่อยดูกัน เออซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมก็ ต้องใช้ว่าเชิญชวนเนาะอีกหนึ่งคอนเสิร์ตใน Roblox ครับที่จะจัดนะครับในสัปดาห์หน้า ซึ่งผมไม่ชัวร์ว่าจะชนกับ อาร์ บี Battle ไหมเพราะ อาร์ บี Battle เนี่ยตอนเนี้ยสัปดาห์เนี้ยดูและดูทรงและไม่น่ามานะครับ น่าจะมาสัปดาห์หน้า หรือสัปดาห์ต่อต่อไปเลยคือ มันยืดยาวมากนะครับกับ อาร์ บี Battle หวังว่า Time Zone หรือ Date เนี่ยจะไม่ตรงกันนะคุณผู้ชมครับ เพราะผมไม่อยากให้อีเวนต์สองอันนี้ทับกันนะครับ เนื่องจาก NCT หนึ่งสองเจ็ด ก็เป็นคอนเสิร์ตนะครับที่หลายคนก็อยากดูนะครับในช่วงนี้นะคุณผู้ชมเอ่อตรงนี้ก็จะมีการเก็บไอ้โปสการ์ดจริงๆครั้งก่อนเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าคืออะไรนะครับ สุดท้ายคือการเก็บโปสการ์ดเนี่ยผมได้มาอันหนึ่งนะครับ ได้จากการที่ทุกคนเนี่ยไปเก็บนะครับตัวของราฟนะครับภายในเกม อันเนี้ยผมเดาว่าน่าจะไม่ได้เก็บกันเยอะมากหรอกครับ เพราะว่ามันไม่ได้ของฟรี แต่ก็มีคนเก็บเยอะนะเนี่ย เก็บไป สี่หมื่น กว่าคนนะครับในตอนนี้เป้าหมายของรอบนี้คือ สองแสน นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากกว่าครั้งก่อนนะครับ ประมาณ สาม เท่านะคุณผู้ชม ซึ่งคร่าวๆของแมปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมครับ ใครที่ยังไม่ได้เก็บของฟรีไปเก็บกันได้นะครับภายในเกมนะครับ หรือใครที่ไม่ทราบวิธีการเก็บเนี่ยก็ไปดูคลิปผมได้นะครับ ที่มุมขวาบนได้เลยนะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม